โอ้ชีวิตเธอ อยู่ตามเขาลำนาวป่า
กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสอง เกษียณอายุราชการ ปลดเป้วางปืน ณ ดินแดนประวัติศาสตร์ช่องตาอู ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสอง กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคสอง กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน มีข้าราชการตำรวจเกษียณอายุราชการจำนวน สี่สิบสาม ท่านพันตำรวจเอกรินวัฒน์ภูวัฒนติการ ผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสอง ได้ให้ความสำคัญแก่ประวัติศาสตร์ของพี่ๆ จัดให้มีพิธีปลดเป้วางปืน ณ ดินแดนประวัติศาสตร์การสู้รบช่องตาอู อำเภอบุญทริก เพื่อจารึกไว้ให้อนุชนคนรุ่นหลังได้หวนรำลึก
การลาดตระเวนในวันนี้ เพื่อเป็นการย้อน และระลึกถึง ความหลังที่ทุกท่าน ได้เคียงบ่าเคียงไหล่กับผู้บังคับบัญชา กับเพื่อน พี่ น้อง หยาดเหงื่อทุกหยด จากร่างกายของทุกท่าน มีคุณค่า อย่างมหาศาล ซึ่งไม่สามารถเปรียบเทียบได้ ไม่สามารถที่จะประมาณค่าได้ คุณงามความดีที่ทุกท่าน ได้กระทำไว้ ในอดีต ส่งผลให้หน่วยตำรวจตระเวนชายแดน ได้รับความชื่นชม ได้รับความไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชา มาจนถึงทุกวันนี้ กระผม รู้สึก เสียดาย ความรู้ ความสามารถ ของทุกท่าน ที่ได้ทุ่มเท ร่างกาย แรงใจ สติปัญญา ของพวกท่านทั้งหลาย ตลอดห้วงระยะเวลา ที่ท่านได้ปฏิบัติหน้าที่ ตั้งแต่วันแรก ที่ย่างก้าวเข้ามาเป็นตำรวจตระเวนชายแดน จนถึงวันเกษียณอายุราชการ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในปีนี้ มีทั้งความสมหวัง และผิดหวัง มีทั้งเรื่องทุกข์ และเรื่องสุข มีทั้งหยาดน้ำตาและคราบแห่งรอยยิ้ม คละเคล้ากันไป อากาศหนาวเย็น อากาศร้อนระอุ พวกท่านก็อดทน เพื่อปกป้องและรักษาอธิปไตยของชาติ แม้ว่า อยากจะกลับบ้าน ไปกราบเท้า พ่อกราบเท้าแม่ อยากจะไปกอดลูก กอดเมีย ในวันสำคัญต่างๆบางครั้งพวกท่านก็ไร้ซึ่งโอกาสนั้นณวันนี้วันที่ทุกท่านได้มาปลดเป้ วางปืนคืนตำแหน่งที่ ฐานช่องตาอูแห่งนี้ซึ่ง สถานที่แห่งนี้ เป็นสถานที่ ที่เกิดเหตุการณ์สมรภูมิ เลือด เนื้อ และชีวิต ที่ตำรวจตระเวนชายแดนได้พลีชีพไว้ ขอเดชะพระบารมีอันแผ่ไพศาลของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระราชินีและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ตลอดถึงพระบารมีแห่งดวงพระวิญญาณของพลตำรวจเอกหญิงสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีสมเด็จย่าที่พระองค์เป็นที่เคารพและเทิดทูนของบรรดาเหล่าตำรวจตระเวนชายแดน มาโดยตลอดอีกครั้ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่สิงสถิตอยู่ณสถานที่แห่งนี้ และรวมถึง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ปกปักรักษาคุ้มครองพวกเราท่าน ตลอดทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่สิงสถิตอยู่ณค่าย กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสอง และจังหวัดอุบล ขออำนวยอวยพร ให้ทุกท่านทั้งหลาย มีความสุขมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงด้วยความเคารพรักทุกท่านกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสอง ยังคิดถึงทุกท่านที่เกษียณอายุราชการขอให้ทุกท่าน รวมทั้งครอบครัวประสบแต่ความสุขความเจริญ เป็นเสาหลักของครอบครัว เป็นร่มโพล่มไทร ให้ความร่มเย็นแก่ลูกหลานสืบไป ขอบคุณครับ เอา ตั้ง โอ้ย มา เฮ้ย
ปีนี้ข้าราชการตำรวจเกษียณรวมจำนวน สี่สิบสาม ท่านดังนี้ หนึ่ง พันตำรวจโทอิสรพงษ์อดทน สังกัดกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสองหนึ่ง สอง ร้อยตำรวจเอกไกรภพอ่อนสาร สังกัดกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสองสี่ สาม ร้อยตำรวจเอกขวัญชัยสมภาวะ สังกัดกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสองสี่ สี่ ร้อยตำรวจเอกจุมพลลาโพสังกัดกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสองหก ห้า ร้อยตำรวจเอกเฉลิมพลกิตติพิทยานนท์สังกัดกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสองสาม หก ร้อยตำรวจเอกเชิดสรรจันทเสนสังกัดกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสองเจ็ด เจ็ด ร้อยตำรวจเอกทวินภูลเพิ่มสังกัดกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสองหนึ่ง แปด ร้อยตำรวจเอกทวีอุ่นคำ สังกัดกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสองสาม เก้า ร้อยตำรวจเอกทวีศักดิ์คำพทา สังกัดกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสองหนึ่ง สิบ ร้อยตำรวจเอกเทพอาภรณ์สิริโชติสังกัดกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสองหนึ่ง สิบเอ็ด ร้อยตำรวจเอกธนบุตรเหล่าออง สังกัดกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสองสาม สิบสอง ร้อยตำรวจเอกนิพัฒน์บรรเทา สังกัดกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสองหก สิบสาม ร้อยตำรวจเอกบุญเลี้ยงหวังเจริญสังกัดกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสองสาม สิบสี่ ร้อยตำรวจเอกปฐมวรพันธ์สังกัดกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสองสาม สิบห้า ร้อยตำรวจเอกประนาถจันดีสังกัดกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสองห้า สิบหก ร้อยตำรวจเอกประภาสวรรณขาว สังกัดกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสองเจ็ด สิบเจ็ด ร้อยตำรวจเอกประสาทมงคลแก้ว สังกัดกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสองสอง
ท่ามกลางป่าเขาและความหนาวเย็น ทุกยากลำเค็ญ
สิบแปด
ยามตระเวนไพร
ร้อยตำรวจเอกประสิทธิ์บุตรสุข
ออกตรวจปราบอริ
สังกัดกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสองสาม
ศัตรูร้าย รักษาอธิปไตยแผ่นดินไทยให้ร่ม
สิบเก้า ร้อยตำรวจเอกประสิทธิ์พรหมชุน สังกัดกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสองหนึ่ง
ตำรวจชายแดนพาความทุกเข เช้าจรดเย็น เฝ้าปกป้องไทย
ยี่สิบ ร้อยตำรวจเอกพิชิตเพชรดี
หลับเถิดนา
สังกัดกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสองห้า
ชาวประชาข้าจะคุ้มภัย ทั้งดวงใจเลือดในกายข้ายอมพล
ยี่สิบเอ็ด ร้อยตำรวจเอกไพจิตรพรหมศรี สังกัดกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสองสี่
ไทยรุ่งเรือง สมดังเมือง ดินแดนขวาน
ยี่สิบสอง ร้อยตำรวจเอกไพบูลย์ภูมามอบ
เหล่าประชาสุขเถิดนาข้าจะคุ้มครอง
สังกัดกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสองห้า
เฝ้าปกป้องด้วยเกียรติศักดิ์ตำรวจไทย
ยี่สิบสาม ร้อยตำรวจเอกมงคลสารการ สังกัดกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสองหนึ่ง ยี่สิบสี่ ร้อยตำรวจเอกยงยุทธทองมี สังกัดกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสองสี่ ยี่สิบห้า ร้อยตำรวจเอกยงยุทธศรีตะวัน สังกัดกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสองสี่ ยี่สิบหก ร้อยตำรวจเอกวรวัฒน์สุนาวงศ์สิริภัทระ สังกัดกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสองสี่
ชายแดนแสนไกลห่างความ
ยี่สิบเจ็ด ร้อยตำรวจเอกวันชัยสำเภา
ต้องเผชิญกับความทุกข์
สังกัดกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสองหก
สักปานใด หมู่มวลมิตรผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ไทย
ยี่สิบแปด
หากแม้นชีพสลาย
ร้อยตำรวจเอกวิทยาเกียรติจรุงพันธ์
วิญญาณจงได้รักษาแผ่นดิน
สังกัดกลุ่มงานแผนงบประมาณ
ตำรวจชายแดนท้าความเขต
ยี่สิบเก้า ร้อยตำรวจเอกวินัย
เช้าจรด
จงอายุวันนะ
เฝ้าปกป้องไทย
สังกัดกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสองหก
เถิดนาชาวประชาข้าจะคุ้มภัย
สามสิบ ร้อยตำรวจเอกวินัยทาตชัย
ทั้งดวงใจ เลือดในกายข้ายอม
สังกัดกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสองหนึ่ง
ชีพนี้ข้าหมายให้ไทยรุ่งเรือง สมดัง
สามสิบเอ็ด
ดินแดนขวานทอ
ร้อยตำรวจเอกวิเศษชารี
ง เหล่าประชาสุขเถิดนาข้าจะคุ้มครอง
สังกัด กลุ่มงานปฏิบัติการข่าว
เฝ้าปกป้องด้วยเกียรติศักดิ์ตำรวจ
สามสิบสอง ร้อยตำรวจเอกวิสัยช่างถม
เถิดนา
สังกัดกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสองห้า
ชาวประชาข้าจะคุ้ม ทั้งดวงใจเลือดในกายข้า
สามสิบสาม ร้อยตำรวจเอกวีรพงษ์ควรคง สังกัดกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสองหก สามสิบสี่ ร้อยตำรวจเอกศักดาพงษ์สถิต สังกัดกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสองหก สามสิบห้า ร้อยตำรวจเอกสุภโชติมีทอง สังกัดกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสองเจ็ด
ตำรวจชายแด น ห่าง ไกลบ้านห่วงน้อง
สามสิบหก ร้อยตำรวจเอกสมศักดิ์บัวเพือน
บ้างไหม
สังกัดกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสองสอง
เหลือบลิ้น ยุงไหลสู้ลมหนาวแทบขาดใจ
สามสิบเจ็ด ร้อยตำรวจเอกสุกิจเผือกจันทึก
ทนได้เมื่อคิดถึง
สังกัดกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสองหนึ่ง
ออกลาตระเว นเขตแดนสยามถ้าผู้ใด
สามสิบแปด
ลุกล้ำ
ร้อยตำรวจเอกสิทธิราชบุญภูมิ
ที่จะกระหน่ำ เลือดน้อง
สังกัดกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสองสี่
ยามสงบคิดถึงเนื้อทองหยิบภาพถ่ายลายเซ็นของน้อง
สามสิบเก้า ร้อยตำรวจเอกสุนันท์ชูกร สังกัดกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสองหนึ่ง
บนดอยเจอแต่สาวชาวเขา
สี่สิบ ร้อยตำรวจเอกสุบินพันโชติ
ยังสวยไม่เท่า
สังกัดกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสองหก
พี่ห่วงแต่น้องกลัวหนุ่มข้างบ้าน
สี่สิบเอ็ด ร้อยตำรวจเอกสุรพลบรรลุ สังกัดกลุ่มงานเก็บกู้ทำลายวัตถุระเบิด
ท่านผู้การท่านให้ลาพัก
สี่สิบสอง
กลับ
ร้อยตำรวจเอกอดุลถนัดทาง
ตำรวจชายแด นอย่าง
สังกัดกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสองสาม
อยากให้สว่าง
สี่สิบสาม ร้อยตำรวจเอกสมหวังพิมพ์ศรี สังกัดกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสองสี่
คา ตา
หกสิบปี ที่พี่ๆได้เดินทางมาจนครบวาระเกษียณอายุราชการอย่างเต็มภาคภูมิ พันตำรวจเอกรินวัฒน์ภูวัฒนติการ ผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสอง พร้อมน้องๆข้าราชการตำรวจตระเวนชายแดน ค่ายสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ขออวยพรให้พี่ๆมีความสุข มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เกียรติประวัติคุณงามความดีที่พี่ๆได้กระทำมาตลอดนั้น สมควรได้รับการยกย่อง เชิดชู ประกาศเกียรติคุณสืบไป
อยากให้สว่างอยากเห็นหน้าน้องไวๆ
ปกป้องประเทศด้วยชีวิต รุกรบมิได้คิดครั่นคราม ตัวตายแต่ชื่อสถิตสถานทั่วถิ่นไทย พิทักษ์เขตเขาข้าม คงไว้อธิปไตย